Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ 95A.M. ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวน้อยปลูกผักมาถึงบทที่ 89 แล้วนะคะ เรามาเริ่มฟังกันเลยนะคะ บทที่ 89 มรสุมสาวงาม 3 ผู้อาวุโสทั้ง3คนเงยหน้าขึ้นมองเห็นเด็กสาวอายุประมาณ 15-16 ปี เธอเป็นคนสวยและสง่างาม เต็มไปด้วยความสูงส่ง แต่เธอยังคงแสดงท่าทีเฉยเมย เธอดูไม่เหมือนเด็กผู้หญิงที่กำลังอาศัยอยู่ในชนบท แต่การสนทนาระหว่างชายหญิงทั้งสองทำให้ชายชราทั้งสามคนรู้ถึงตัวตนของผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเขา แน่นอนสิ่งที่พวกเขาประหลาดใจยิ่งกว่าก็คือเธอมาปรากฏตัวที่นี่ได้อย่างไร ความจริงแล้วภายในรัศมี10 ไมล์ไม่มีใครสามารถหลบพ้นการตรวจสอบของพวกเขาได้ อย่างไรก็ตาม ผู้หญิงคนนี้ราวกับปรากฏตัวออกมาจากอากาศ โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว มันทำให้ผู้อาวุโสทั้งสามรู้สึกกลัว นี่คือ เมื่อผู้อาวุโสหลินเห็นสิงโตเพลิงที่ยืนอยู่ข้างๆเฉิงเซียวเซียว เขาตกใจจนพูดไม่ออก เมื่อได้ยินเสียงของผู้เฒ่าหลิน ชายชราอีกสองคนก็เห็นสิงโตเพลิงสีแดงด้วยเช่นกัน ตาของพวกเขาจ้องมองและตกตะลึง พวกเขาเคยเห็นสิงโตเพลิง แต่พวกเขาไม่เคยเห็นสิงโตเพลิงที่กลายเป็นผู้รับใช้ของผู้ฝึกสัตว์ และฉากนี้ เมื่อพวกเขาเห็นเข้า พวกเขามั่นใจทันทีว่าสิงโตเพลิงนี้เป็นสัตว์เลี้ยงของเธอ ในขณะที่พวกเขากำลังตกตะลึง การแสดงออกของเฉิงเซียวเซียวก็ไม่เปลี่ยนแปลง เธอมองไปที่ชายชราทั้งสามคนที่อยู่ด้านหน้าและพูดว่า ผู้อาวุโสทั้งสามคน ข้าสามารถเดาความตั้งใจของพวกท่านได้ แต่ข้าต้องแสดงความเสียใจที่ต้องบอกกับพวกท่านว่า เมื่อวานนี้พวกเราได้ขายสัตว์วิญญาณที่ท่านต้องการออกไปแล้ว ผู้อาวุโสทั้งสามคนหันหน้ามองกันไปมา เมื่อได้ยินคำพูดของเฉิงเซียวเซียว จากนั้นผู้อาวุโสหลินยิ้มและพูดว่า แม่นางคือเฉิงเซียวเซียวแห่งครอบครัวเฉิงใช่หรือไม่ ข้าเข้าใจว่าสัตว์วิญญาณของพวกท่านอาจขายออกไปหมดแล้ว แต่ข้าเชื่อว่าน้ำพุจิตวิญญาณยังคงมีเหลืออยู่ ข้าสงสัยว่าพวกเราจะสามารถซื้อน้ำพุจิตวิญญาณจากครอบครัวเฉิงได้หรือไม่ ใช่แล้วแม่นางเฉิง แม่นางพวกเราทุกคนต้องการซื้อน้ำพุแห่งจิตวิญญาณจากครอบครัวเฉิง ข้าสงสัยว่าแม่นางพอจะขายให้ได้หรือไม่ ผู้เฒ่าดูเต็มไปด้วยรอยยิ้ม น้ำเสียงของพวกเขาแสดงออกอย่างสุภาพ แม่นางข้าเป็นผู้อาวุโสของสำนักหัวซาน ข้าต้องการซื้อน้ำพุจิตวิญญาณและสัตว์ปีกของครอบครัวเฉิง ในนามของสำนักหัวซานข้าหวังว่าแม่นางจะไม่ปฏิเสธ ความหมายของทั้งสามคนเหมือนกัน ในฉากดังกล่าวเฉิงเซียวเซียวคาดไม่ถึง แต่เธอก็คงแสดงออกอย่างไม่แยแส ผู้เฒ่าทั้งสามคนข้าเข้าใจว่าพวกท่านหมายถึงอะไร แต่ในตอนนี้เรากำลังวางแผนที่จะขยายครอบครัว ดังนั้นเราจึงระงับการขายสิ่งของเหล่านี้ชั่วคราว เราจะขายสัตว์อีกไม่กี่วันข้างหน้า จากนั้นพวกท่านทั้งสามค่อยมาใหม่ ตกลงไหม นี่ ทั้งสามคนมองหน้ากันไปมา พวกเขาไม่คิดว่าจะได้รับคำตอบเช่นนี้ ดูเหมือนการเดินทางครั้งนี้จะเป็นการเดินทางที่เสียเปล่า พวกเขารู้สึกไม่เต็มใจเล็กน้อย เฉิงเซียวเซียวไม่ได้ใส่ใจต่อความคิดของคนเหล่านั้น เธอชี้ไปที่สิ่งก่อสร้างใกล้เชิงเขาและพูดว่า ดูสิท่านทั้งสามคน ด้วยสภาพแวดล้อมปัจจุบันของเรา ดูเหมือนพวกเราพร้อมที่จะขายของหรือไม่ เมื่อพวกเขามองไปยังสิ่งที่เฉิงเซียวเซียวชี้ พวกเขาเห็นอาคารขนาดใหญ่ที่เชิงเขา และเมื่อมันยังคงอยู่ในขั้นตอนการก่อสร้าง ที่จริงแล้วครอบครัวเฉิงไม่มีเวลาที่จะให้ความสนใจกับคนที่มาซื้อของเหล่านี้ พวกเขาค่อนข้างยุ่งในตอนนี้ สำหรับชายชราทั้งสามคนที่มุ่งหน้ามายังหมู่บ้านต้นไม้ และไม่ได้สิ่งใดกลับไปมันทำให้พวกเขาไม่เต็มใจอย่างยิ่ง เฉิงเซียวเซียวดูเหมือนจะรู้ความคิดของพวกเขา เธอจึงหยิบกาน้ำจากมิติมาสามใบทันที และโยนให้พวกเขา ชายทั้งสามคนสามารถคว้ากาน้ำนี้ในขณะที่นั่งอยู่บนหลังม้าได้อย่างแม่นยำ จากนั้นมองเฉิงเซียวเซียวอย่างสงสัย เมื่อเห็นสายตาของพวกเขา เฉิงเซียวเซียวพูดขึ้นว่า กาน้ำทั้งสามอันนี้บรรจุน้ำพุจิตวิญญาณเอาไว้ ข้ามอบให้กับท่านผู้อาวุโสทั้งสามคน ข้าหวังว่าผู้อาวุโสทั้งสามจะกลับไปก่อนในตอนนี้ และแจ้งให้กับคนภายนอกรู้ว่าครอบครัวของเราจะหยุดขายของสักพัก หลังจากนี้3 เดือนพวกเราจะเริ่มขายอีกครั้ง ดังนั้นหยุดรบกวนความสงบของหมู่บ้านต้นไม้แห่งนี้ หมู่บ้านต้นไม้เป็นหมู่บ้านธรรมดา ชาวบ้านนั้นดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย ข้าไม่ต้องการให้ใครทำร้ายผู้บริสุทธิ์ตามอำเภอใจ ถ้ามีใครบางคนแอบเข้ามา พวกเขาจะต้องชดใช้ในสิ่งที่พวกเขากระทำด้วยตัวพวกเขาเอง หลังจากนั้นเฉิงเซียวเซียวก็โค้งทำความเคารพ เมื่อกาน้ำอยู่ในมือของผู้เฒ่าทั้งสาม พวกเขาหัวเราะอย่างขมขื่น พวกเขารู้ทันทีว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะเข้าไปยังครอบครัวเฉิงในตอนนี้ อีกอย่างในตอนนี้พวกเขาก็ได้รับน้ำพุจิตวิญญาณมาแล้ว มันสามารถปลอบโยนจิตใจของเขาได้เล็กน้อย แน่นอนว่าพวกเขาเข้าใจความหมายที่เฉิงเซียวเซียวต้องการจะสื่อ และพวกเขาจึงหยุดดื้อดึงต่อไป เข้าใจแล้วแม่นางเฉิง พวกเราจะกลับไปและอธิบายให้คนภายนอกรู้ว่า ครอบครัวเฉิงจะขายสัตว์ในอีก3 เดือน แม่นางเฉิงขออำลา แม่นางเฉิงขออำลา แม่นางเฉิงแล้วพบกันอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าพวกเขาจากไป เฉิงเซียวเซียวถอนหายใจเบาๆ และหวังว่าชีวิตของเธอจะสงบสุขเป็นเวลา3 เดือนหลังจากนี้ หลิวเทียนซานผู้อยู่ใกล้ๆ อดไม่ได้ที่จะถาม ศิษย์พี่หญิงท่านมีคำสั่งใดเพิ่มเติมหรือไม่ ไม่มี เฉิงเซียวเซียวส่ายหัว พี่ชายเทียนซานท่านไปลาดตระเวนต่อไปเถอะ ตกลง หลิวเทียนซานกลับไปทำหน้าที่ทันที เฉิงเซียวเซียวยังไม่ได้กลับบ้านในทันที เธอนั่งบนหลังสิงโตเพลิงและเดินไปรอบๆตามใจชอบ หลังจากนั้นไม่นานหยูเฮงก็ปรากฏตัวออกมา คุณหนู หนิงหยูซงและพวกของเขาถูกข้าโยนออกไปแล้ว พวกเขาคงไม่ถึงตายใช่ไหม เมื่อเฉิงเซียวเซียวได้ยินคำพูดของหยูเฮง เธอถามออกมาอย่างติดตลก ยังไม่ตาย แค่พิการ หยูเฮงโบกมือ พวกเขาน่ารำคาญมาก ยังคงดื้อดึงที่จะมาครั้งแล้วครั้งเล่า ข้าจะไม่ปล่อยพวกเขาอีกในอนาคต อันที่จริงแล้วหนิงหยูซงและคนอื่นๆ ยังไม่ทันได้เดินไปไหนอีกในหนึ่งก็คือในตอนเช้า พวกเขาแอบติดตามสามผู้เฒ่า มายังหมู่บ้านต้นไม้ พวกเขาเดินห่างออกไปหลายไมล์ ไม่ได้ทำเหมือนว่าพวกเขากำลังติดตามใครอยู่ แต่ในขณะที่พวกเขา กำลังเดินอยู่นั่นเอง หยูเฮงก็ปรากฏตัวออกมาและออกคำสั่งให้โยนพวกเขาออกไป และเมื่อพวกเขากระเด็นออกไปในป่าเล็กๆ หยูเฮงสั่งให้เสือขาววิ่งไล่คนเหล่านั้น เมื่อเผชิญหน้ากับราชาแห่งขุนเขา พวกเขาก็ไม่เหลือศักดิ์ศรีอีกต่อไป มีเสียงกรีดร้องของชายทั้งสามคนดังมาจากในป่า ในขณะที่พวกเขาวิ่งหนี มีเถาวัลย์ฟาดที่หัวเข่าของพวกเขาอย่างรุนแรง ชายสามคนล้มลงกับพื้นในเวลาเดียวกันพร้อมกับกรีดร้อง แต่เมื่อเถาวัลย์สัมผัสตัวพวกเขา มันก็สายเกินไปเมื่อเถาวัลย์นั้นคมราวกับใบมีดและตัดเส้นเอ็นของพวกเขา ในขณะที่ผู้เฒ่าทั้งสามคนกำลังเดินทางกลับ เขาได้เห็นชายสามคนนอนอยู่บนถนน พวกเขารู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นรูปลักษณะที่อนาถของคนเหล่านั้น ทันใดนั้นพวกเขาก็จำชายคนหนึ่งในกลุ่มนั้นได้ เขาก็คือหนิงหยูซง ผู้เฒ่าทั้งสามคนรีบพาชายสามคนขึ้นไปบนหลังม้า และมุ่งหน้าไปยังตระกูลหนิงอย่างรวดเร็ว บทที่ 90 มรสุมของสาวงามสี่ ทันใดนั้นตระกูลหนิงที่เคยสงบเงียบ ก็เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เป็นอีกครั้งที่พวกเขาต้องวุ่นวาย เกี่ยวกับการรักษาอาการบาดเจ็บของทั้งสามคน ผู้เฒ่าหนิงและศิษย์สำนักรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนออกมายืนรอหน้าอาคารเพื่อรอฟังอาการจากท่านหมอ เกิดอะไรขึ้นกับศิษย์พี่โจและหนิงหยูซง พวกเขาบาดเจ็บสาหัสได้อย่างไร ดูเหมือนว่าวันนี้ศิษย์ทั้งสามคน ศิษย์พี่โจ ศิษย์พี่กู้ และหนิงหยูซงไปที่ในบางแห่ง แต่ไม่คิดว่าพวกเขาจะกลับมาพร้อมกับบาดแผล ดูจากลักษณะของพวกเขาแล้ว หรือพวกเขาจะไปหมู่บ้านต้นไม้ ไม่น่าจะเป็นไปแบบนั้น อาจารย์ได้ออกคำสั่งว่าไม่ให้พวกเขาไปหมู่บ้านต้นไม้เพียงลำพัง หรือว่าพวกเขาจะไปพบคนไม่ดีข้างนอก ช่างเป็นเรื่องที่โหดร้ายมาก ทั้งอาจารย์และศิษย์ทั้งสามคนได้รับบาดเจ็บ ดูเหมือนว่าสำนักรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ของเราจะถูกดูหมิ่นอย่างมาก บุคคลในตระกูลหนิงไม่ได้พูดสิ่งใด มีเพียงผู้หญิงจากตระกูลหนิงเท่านั้นที่ยังคงร้องไห้ และหลั่งน้ำตา นอกจากนั้นยังมีลูกศิษย์สำนักรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่กระซิบกระซาบด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าใครกันแน่คือผู้ทำร้ายหนิงหยูซง ผู้เฒ่าทั้งสามคนพร้อมกับผู้เฒ่าหนิง พวกเขาพยายามปลอบโยนอย่างเงียบๆ และหวังว่าหนิงหยูซงจะมีชีวิตรอด ในที่สุดประตูก็เปิดออก ชายชราที่ออกมาพร้อมกับกล่องยา เขาเป็นหมอที่ถูกจ้างมาโดยเฉพาะของตระกูลหนิง หมอเหวินซงเอ๋อเป็นอย่างไรบ้าง หญิงชราไม่สามารถที่จะเช็ดน้ำตาออกจากดวงตาของเธอจนหมด เธอจับร่างของหมอที่ออกมาและถามอย่างเร่งด่วน แม่เฒ่าไม่ต้องกังวล หมอเหวินปลอบใจหญิงชรา แต่เขาก็ต้องบอกความจริงว่า ผู้เฒ่าทั้งหลาย นายน้อยและชายหนุ่มอีกสองคน ได้รับบาดเจ็บที่ขา นอกเหนือจากการบาดเจ็บที่ผิวหนังแล้ว ร้ายแรงที่สุดก็คือหัวเข่าของพวกเขาหัก และเอ็นข้อเท้าของพวกเขาถูกตัด ข้าเกรงว่าพวกเขาจะไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้อีก หญิงชรากรีดร้อง หลานชายของข้า หลานชายของข้า นางเพียงตบอกและตะโกนสองสามครั้งก่อนที่จะเป็นลมล้มพับลงไป บรรดาหญิงสาวและชายหนุ่มที่อยู่แถวนั้น รีบช่วยเหลือนางทันที แม่เฒ่า เกิดอะไรขึ้นกับแม่เฒ่า แม่เฒ่าเป็นอย่างไรบ้าง เร็วเข้าเรียกหมอมา ทันใดนั้นสาวใช้และบรรดาลูกๆของพวกเขาก็สับสนวุ่นวายขึ้นมาทันที อย่างไรก็ตามผู้เฒ่าหนิงดูเหมือนจะตกตะลึงราวกับถูกฟ้าผ่า เขามองเห็นภรรยาของตัวเองเป็นลม แต่เขายังคงตกตะลึงและไม่ได้ตอบสนองสิ่งใด มีคำเดียวในใจของเขานั่นก็คือ หลานชายของเขาหนิงหยูซงได้กลายเป็นคนพิการและไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้อีกในอนาคต ผู้เฒ่าหนิง ผู้เฒ่าหนิง ผู้เฒ่าหลินสังเกตเห็นว่าผู้เฒ่าสูญเสียจิตวิญญาณ พวกเขาไม่สามารถที่จะทำสิ่งใดได้นอกจากการปลอบใจ พี่ชายหนิงไม่ต้องเป็นห่วง ข้าเคยได้ยินว่ามียาบางอย่างสามารถรักษาได้ สงเอ๋อจะสามารถกลับมายืนขึ้นได้อย่างแน่นอน ชายชราทั้งหมดพยายามปลอบใจ พี่ชายหนิงตราบใดที่สงเอ๋อยังมีชีวิตอยู่ เราจะหาวิธีรักษาพวกเขา ใช่แล้วมีใครบางคนเคยพูดว่า ยาบางอย่างสามารถต่อเส้นเอ็นที่ขาดในร่างกายได้ ท่านสงบจิตใจก่อนพี่ชายหนิง หลังจากการโน้มน้าวจิตใจจากบรรดาเพื่อนๆ ในที่สุดผู้เฒ่าหนิงก็กลับมามีสติอีกครั้ง เขาดูราวกับแก่ขึ้นอีกหลายปี ผู้เฒ่าหนิงสิ่งที่เกิดขึ้น ในที่สุดอาจารย์หมู่ที่ได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้ ก็ออกมาจากห้องและตกใจเช่นกัน เมื่อเขาปรากฏตัวผู้เฒ่าดูพูดกับเขาว่ามานั่งคุยกันก่อนเถอะ หลังจากผ่านไป1 ชั่วโมง ตระกูลหนิงกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง วันนี้ในห้องโถงของตระกูลหนิง มีคนกลุ่มหนึ่งอยู่ ใบหน้าของพวกเขาไม่ได้ดีนัก โดยเฉพาะผู้เฒ่าหนิงที่ยังคงโศกเศร้า เนื่องจากหลานชายที่รักของเขาไม่สามารถยืนได้อีกต่อไป ในทำนองเดียวกันการแสดงออกของอาจารย์มู่ก็ย่ำแย่เช่นกัน หลังจากการพักฟื้นอาจารย์บาดเจ็บของเขาเริ่มหายดีเป็นปกติ แต่ไม่คาดคิดว่าวันนี้ศิษย์ทั้ง3คนจากสำนักรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์จะต้องถูกทำให้พิการ อาจารย์อย่างเขาจะบอกกับเจ้าสำนักได้อย่างไร ผู้เฒ่าทั้ง3ท่านคงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่หรือไม่ ดวงตาของอาจารย์มู่จับจ้องไปที่ชายชราทั้ง3คน เขารู้ว่าชายชราทั้ง3ได้ช่วยชีวิตบรรดาลูกศิษย์3คนของเขาเอาไว้ แต่ด้วยเหตุผลใดนั้นพวกเขายังไม่รู้ อย่างไรก็ตามพวกเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้เฒ่าหลินขมวดคิ้วและเอ่ยว่าความจริงแล้วเราไม่รู้อะไรเลย เป็นไปได้ยังไง เราได้ช่วยชีวิตเขาระหว่างทาง แต่เราไม่เห็นว่าใครเป็นคนทำร้ายพวกเขา ใบหน้าของชายชราก้มลงก่อน ที่จะหันหน้าไปทางอาจารย์มู่ อาจารย์มู่มีระดับการบ่มเพาะเพียงเทพยุทธ์ ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าที่จะสงสัยในคำพูดของชายชรา ผู้เฒ่าหนิงจึงพูดขึ้น พี่ชายทั้งสามคนข้าเชื่อในสิ่งที่ท่านพูด พี่ชายหนิงพวกเราไม่ได้โกหก ผู้เฒ่าดูถอนหายใจยาวและพูดขึ้น ว่าพวกเขานั้นได้ไปยังหมู่บ้านต้นไม้เพื่อพบกับเฉิงเซี่ยวเซี่ยว อาจารย์มู่ไม่รู้ว่าชายชราเหล่านี้ไปยังหมู่บ้านต้นไม้ ใบหน้าของเขามืดมนและตะโกนออกมาว่า พวกท่านไปยังหมู่บ้านต้นไม้ได้ยังไง ทำไมจะไม่ได้ ผู้เฒ่าหลินอยู่ๆก็หายใจแรงและมองตรงไปยังอาจารย์มู่ มู่เหลินอย่าคิดว่าฐานะของเจ้าจะสูงส่ง เป็นเพียงอาจารย์ในสำนักรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ แต่กล้าที่จะพูดถึงการกระทำของพวกเรา ในขณะนั้นเองอาจารย์มู่ก็รู้สึกหายใจไม่ออก ใบหน้าของเขาแดงก่ำ ในที่สุดเขาถึงรู้ถึงความแตกต่างระหว่างระดับเทพยุทธ์ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาสามารถแข่งขันด้วยได้ โชคดีที่มีเพียงผู้เฒ่าหลินคนเดียว ที่ปลดปล่อยพลังงานออกมา หากพวกเขาทั้งสามคนปลดปล่อยความกดดันพร้อมกัน อาจารย์มู่อาจจะย่ำแย่มากกว่านี้ อาจารย์มู่กระอักเลือดออกมา แรงกดดันนี้ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าอาจารย์มู่ได้รับบทเรียน ผู้เฒ่าหลินก็ถอนหายใจช้าๆ เขาจ้องมองดูอาจารย์มู่ด้วยสายตาเหยียดหยาม หากไม่ใช่ความจริงที่ว่าเขาเป็นสมาชิกของสำนักรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ ชายคนนี้คงถูกโยนออกไปจากที่นี่นานแล้ว เมื่อต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันทำให้อาจารย์มู่ต้องก้มหัวลงอย่างจนใจ บทที่ 91 มรสุมของสาวงามห้า ผู้เฒ่าหยิบกาน้ำขึ้นมาและพูดว่า นี่คือน้ำพุแห่งจิตวิญญาณที่แม่นางเฉิงเซียวเซียวเป็นคนมอบให้ พวกเราตรวจสอบดูแล้วและพบว่าคุณสมบัติของมันมีพลังวิญญาณถึง 70% แม้จะไม่สามารถเทียบได้กับน้ำพุจิตวิญญาณระดับสูง แต่มันยังคงมีคุณภาพหลากหลายเหนือกว่านั้น ผู้เฒ่าหยิบถ้วยชาขึ้นมาแล้วเทน้ำพุจิตวิญญาณลงหนึ่งถ้วย รู้สึกถึงพลังแห่งจิตวิญญาณ พลังวิญญาณที่แผ่ออกมาทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจ หลังจากดื่มน้ำที่เต็มไปด้วยพลังวิญญาณลงไปแล้ว ความเหนื่อยล้าของเขาก็หายไปผู้เฒ่าต้องถอนหายใจ เป็นน้ำพุจิตวิญญาณอย่างแน่นอนไม่น่าแปลกใจ นี่พวกเขาสามารถเลี้ยงสัตว์วิญญาณได้ทุกชนิด พวกเขาสามารถใช้น้ำพุจิตวิญญาณนี้หล่อเลี้ยงสัตว์ต่างๆ จากนั้นผู้เฒ่าหลินก็พูดคำพูดของเฉิงเซี่ยวเซี่ยว อะไรนะ ครอบครัวเฉิงจะเปิดขายหลังจากนี้3 เดือน อาจารย์มู่อดไม่ได้ที่จะถามขึ้นอีกครั้ง ผู้เฒ่าเหล่านั้นไม่ได้สนใจ อาจารย์มู่ในระดับตัวตนของเขาไม่จำเป็นต้องหลอกลวงผู้อื่น เห็นได้ชัดว่าหากพวกเขาต้องการเข้าสู่หมู่บ้านต้นไม้ พวกเขาต้องรออีก3 เดือน เราไม่สามารถทำอะไรได้ พี่ชายทั้งสามจะรออยู่ที่นี่ต่อไปหรือไม่ ผู้เฒ่าหนิงพูดขึ้นเหมือนว่าเขาไม่ได้แปลกใจกับข่าวสารนี้ ผู้เฒ่าดูขมวดคิ้วและพูดว่า ข้าจะไปปรึกษากับซงเหมินก่อน ข้าต้องการความคิดเห็นของซงเหมิน ในความคิดของข้า เราไม่สามารถที่จะซื้อสัตว์วิญญาณของพวกเขาในตอนนี้ แต่เรายังสามารถซื้อน้ำพุแห่งจิตวิญญาณของพวกเขาได้ ใช่แล้วครอบครัวเฉิงจะไม่ขุ่นเคืองเรา ถ้าเรารออีก3 เดือนจากนั้นเราค่อยพูดถึงมันอีกครั้ง ผู้เฒ่าหลินตัดสินใจรอ ชายชราทั้งหมดพยักหน้าพร้อมกัน พวกเขามาพร้อมกันก็ควรที่จะกลับไปพร้อมกัน ตอนนี้ครอบครัวเฉิงในหมู่บ้านต้นไม้ มีข่าวลืออีกครั้ง เรื่องข้อตกลงที่เฉิงเซี่ยวเซี่ยวประกาศว่าอีก3 เดือน เธอถึงจะมีการซื้อขาย ซึ่งข่าวลือนี้ได้ให้คนหลายคนทำอะไรไม่ถูก ส่วนอีกข่าวลือคือครอบครัวเฉิงมีผู้ฝึกสัตว์ระดับกลาง ข่าวนี้ทำให้โลกปั่นป่วนอีกครั้ง เมื่อข่าวนี้มาถึงราชวงศ์ จักรพรรดิแห่งอาณาจักรไม่สามารถนั่งนิ่งอีกต่อไป เขาส่งคนมาที่หมู่บ้านต้นไม้ในเขตมณฑลชิงอัน เขาต้องการรู้อย่างชัดเจนว่าผู้ฝึกสัตว์ในครอบครัวเฉิงนั้นเป็นผู้ฝึกสัตว์ระดับธรรมดา หรือผู้ฝึกสัตว์ระดับกลางหรือไม่ ครั้งแล้วครั้งเล่าที่ข่าวลือกระจายออกไป หลายตระกูลต้องการส่งคนมายังหมู่บ้านต้นไม้ เพื่อซื้อขายสัตว์วิญญาณและน้ำพุจิตวิญญาณจากครอบครัวเฉิงใน3 เดือนต่อมา ในเมืองเฉิงหยวนมณฑลชิงอัน มีคนพูดถึงครอบครัวเฉิงเป็นจำนวนมาก ยิ่งเรื่องที่ครอบครัวเฉิงมีผู้ฝึกสัตว์ระดับกลาง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้คนสนใจยิ่งขึ้น ดูเหมือนว่าทุกคนต้องการจะเห็นผู้ฝึกสัตว์ของครอบครัวเฉิง ทุกคนในครอบครัวเฉิงกลายเป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง ที่โรงเตี๊ยมใหญ่ที่สุดในเมืองชิงหยวน มีแขกลึกลับ2 คนกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ในห้องของพวกเขา และได้ยินเสียงของคนข้างนอกพูดคุยเกี่ยวกับครอบครัวเฉิง พี่สาว เราควรไปที่หมู่บ้านต้นไม้เพื่อตรวจสอบหรือไม่ มีเด็กคนหนึ่งแต่งกายเหมือนกับผู้ชายในขณะที่คนที่นั่งถัดจากนั้นช่างงดงามยิ่ง เจ้าต้องการเข้าร่วมเพราะความสนุกใช่หรือไม่ พี่สาวข้าไม่ได้พูดอย่างนั้นเพียงแต่ว่าข้าต้องการรู้ว่าครอบครัวเฉิงมีน้ำพุจิตวิญญาณจริงหรือไม่ ถ้าหากพวกเขาไม่มีผู้ฝึกสัตว์จริงๆ เราจะได้เปิดโปงหน้ากากของพวกเขา เด็กชายตัวเล็กๆแสดงออกถึงความยุติธรรมอย่างสง่างาม หญิงสาวอีกคนเหลือบมองเบาๆและไม่ได้แสดงออกใดๆ เจ้าคิดว่าข่าวลือนั้นจะไม่มีมูลความจริง พี่สาวท่านอย่าเชื่ออย่างนั้นเหรอ ว่าน้ำพุจิตวิญญาณจะเกิดขึ้นในครอบครัวคนธรรมดา อย่างไรก็ตามข้าคิดว่าพวกเขาเพียงแค่เดาสุ่มเท่านั้น อย่าดูถูก หญิงสาวยกถ้วยชาขึ้นมาจิบจากนั้นเธอพูดว่า หากเจ้าอยากเห็นดวงตาของเจ้าเองก็ไม่จำเป็นต้องพูดแบบนี้ นี่ข้าจะบอกว่าเจ้ามีหลายสิ่งในโลกใบนี้ ไม่สามารถดูถูกได้ แม้ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าเห็นด้วยตา ก็ใช่ว่าไม่มีอยู่จริง ตกลงแล้วท่านจะไปหรือไม่ หลังจากโต้ตอบเสร็จหญิงสาวไม่พูดถึงครอบครัวเฉิงอีกต่อไป หญิงสาวคิดอยู่เงียบๆและเปิดปากของเธออย่างช้าๆ ก็ได้พวกเราจะไป ข้ารู้อยู่แล้วว่าพี่สาวจะต้องสนใจไปที่นั่น ข้าอยากเห็นสัตว์วิญญาณต่างๆที่ครอบครัวเฉิงมี หากข้าไม่ชอบสัตว์วิญญาณตัวใดข้าจะฆ่ามันให้สิ้น อย่ามีความคิดเห็นอย่างนั้น ไม่เช่นนั้นแล้วเจ้าจะไม่ได้ออกมาเที่ยวอีกในอนาคต เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วข้าผิดเอง คนข้างนอกไม่มีใครรู้ถึงบทสนทนาในห้องส่วนตัวนี้ พวกเขายังคงพูดถึงครอบครัวเฉิง แห่งหมู่บ้านต้นไม้ต่อไป กล่าวอีกนัยหนึ่งรองเจ้าสำนักรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ได้มาถึงเมืองต้าหลิงแล้วพร้อมกับบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลาย ข่าวลือแพร่กระจายออกมา ทุกคนต่างตกใจเมื่อได้ยินข่าวนี้ สำหรับเรื่องการรออีก3 เดือนนั้นเพื่อที่จะเข้าสู่หมู่บ้านต้นไม้ พวกเขายังไม่ตัดสินใจ เพราะเมื่อพวกเขาพบว่าศิษย์จากสำนักรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3คนกลายเป็นคนพิการ รองเจ้าสำนักโกรธมากและสาบานว่าจะทวงหาความยุติธรรม ผู้ลงมือคือใคร หนิงหยูซงและศิษย์พี่ทั้งสองคนของเขาปักใจเชื่อว่าเป็นคนของครอบครัวเฉิง เพราะเขาเห็นว่ามีเถาวัลย์โจมตีพวกเขาอยู่หลายครั้ง ก่อนที่จะหมดสติ ผู้ที่มีเถาวัลย์เป็นอาวุธไม่มีใครนอกจากเฉิงเซี่ยวเซี่ยว ยิ่งไปกว่านั้น คราก่อนที่พวกเขาไปยังบ้านของครอบครัวเฉิง พวกเขาเองก็ถูกโยนออกมาจากหมู่บ้านด้วยเถาวัลย์ สิ่งเหล่านี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า คนที่ลงมือทำร้ายพวกเขานั้นคือเฉิงเซี่ยวเซี่ยว ทำไมเฉิงเซี่ยวเซี่ยวถึงทำร้ายพวกเขา ทุกคนรู้สึกงุนงง แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถหาคำตอบได้ แต่รองเจ้าสำนักต้องการที่จะไปหาเฉิงเซียวเซียวเพื่อสอบถามความจริง หลังจากที่จูเหวินโบออกจากเมืองต้าหลิง เขาก็ได้นำสัตว์วิญญาณและน้ำพุจิตวิญญาณกลับไปที่ดินแดนของเขาอย่างรวดเร็ว คฤหาสน์ชิงซาน เดิมคือหมู่บ้านชิงซานนะคะ หลังจากกลับมาถึงที่พักของเขา จูเหวินโบไม่ได้หยุดพักเขาเรียกลูกชายของเขาออกมา เพื่อพูดคุยทันที สักครู่หนึ่งก็มีชายหนุ่มรูปร่างโปร่งปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขา ใบหน้าของชายคนนี้มีความคล้ายกับจูเหวินโบถึง 70% เขาคือลูกชายของจูเหวินโบ จูเซียงหยู ท่านพ่อ ท่านกลับมาแล้ว จูเซียงหยู ทักทายพ่อของเขาและนั่งลงอย่างสง่างามในตำแหน่งที่ว่างอยู่ จูเหวินโบมองไปที่ลูกชายวัย 20 ปีของเขาและถามขึ้นว่า สถานการณ์ในแต่ละอาณาจักรเป็นอย่างไร ท่านพ่อ ตอนนี้ข่าวที่ร้อนแรงที่สุดยังคงเป็นของครอบครัวเฉิงของหมู่บ้านต้นไม้ในอาณาจักรต้าเฟิ่ง เมื่อนึกถึงข่าวล่าสุดและข่าวลือเกี่ยวกับครอบครัวเฉิง จูเหวินโบได้เพียงแต่ยิ้ม เขาเอนกายลงกับเก้าอี้ในขณะที่จูเซียงหยูพูดขึ้นอีกครั้ง ท่านพ่อท่านเพิ่งกลับมาแต่ยังไม่เข้าไปพักผ่อนมีเรื่องอะไรให้ข้ารับใช้อย่างนั้นหรือ แน่นอนว่ามี จูเหวินโบจ้องมองลูกชายของเขาที่กำลังผ่อนคลายจากนั้นเขากระซิบว่า เจ้ายังคงทำอะไรไม่ได้ในเร็วๆนี้ แต่เจ้าสามารถเดินทางไปที่หมู่บ้านต้นไม้แห่งมณฑลชิงอัน ทำไมต้องไปหมู่บ้านต้นไม้อีกครั้ง ก็จบลงไปอีกแล้วนะคะสำหรับสาวน้อยปลูกผักในบทที่ 89-91 ค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในบทหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ